โอเค
ตามเลย
วะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจะโทสัง อสันจิจะโทสัง อติตะโทสัง ปัจจุปนังโทสัง อโหสิกัมมัง สัพพังโทสัง ขมันตุโน บัดนี้ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ประกอบไปด้วย ลูกหลาน ญาติสนิทมิตรสหาย และแขกผู้มีเกียรติ ได้นำร่าง อันปราศจากวิญญาณ ของแม่บัวคำอินคำมาตั้งไว้บนเชิงตะกอนณสุสานแห่งนี้แล้ว หากข้าพเจ้าทั้งหลาย เคยได้ล่วงเกิน แม่บัวคำอินคำ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ ด้วยกายกรรมก็ดี วจีกรรมก็ดี มโนกรรมก็ดี ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออโหสิกรรมให้ และทั้งต่อหน้าและลับหลัง ด้วยเจตนาก็ดีด้วยเจตไม่เจตนาก็ดี ขอดวงวิญญาณของแม่บัวคำอินคำ จงโปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย ในขณะเดียวกัน เมื่อแม่บัวคำอินคำ ยังมีชีวิตอยู่ หากข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ล่วงเกิน ด้วยกายกรรมก็ดี วจีกรรมก็ดี มโนกรรมก็ดี ข้าพเจ้าทั้งหลายก็อโหสิกรรมให้ ในโอกาสบัดนี้ด้วย และขอให้ดวงวิญญาณของแม่บัวคำอินคำจงไปสู่สุคติภพ บนสวงสวรรค์ ในสัมปานยภพ เบื้องหน้าโน้นเทิน อนิจจังสลิละมัตตกังชาเตมะ ทุกขังสลิละมัตตกังชาเตมะ อนัตตานังสลิละมัตตกังชาเตมะ
นม
ขับเอามือลง
ฮ้องครางออดอ้อย ทุกข์ทรมานล้ำล้น
ปัด จากไปไก่ตา สายกรรมเวลา ที่เฮาได้สร้าง
อย่างย่างเกี่ยวกาก็มาอีกอ่อน บ่าแห่งผ่อนรอยลาเปลี่ยนไปมาในอริยบททั้งสี่ก็บ่เป็นที่สุขใจเมื่ออายุไขสลาแก่เท่ากินน้ำกินข้าวก็บ่ดีบ่รำกินกำสองกำก็อิ่มเสียจอยกินน้อยก็เป็นลมจักกันว่ากินนักก็กัดท้องกัดใส
กินข้าวแรงแล้วมากะสั่ง มากินด้วยกันเทศนี้นี่ ว่ามากินด้วยกันเทศนี้นี่ วันผูกมาอีกอะเออถ้ามามากินข้าวด้วยกันเทศนะ
หากินบ่ได้ก็จะหิวตายสรีระร่างกายทุกหลายลอยอย่างจนพอบ่จ้างอ่างพันละนาบางวันเวลาอารมณ์จึงเครียดคำส่อเสียดนินทา มันมีมากับโลกทุกข์ทุกโศกสงสารทุกหาอาหารเรื่องปากทุกลำบากบ่มีข้าวของทุกบ่มีเงินทองใจใจทุกเพราะเบื่อหน่ายจึงจังทุกเพราะโศกังเศร้าโศกทุกวิโยครำพัน ได้ปัดผากจากกันจาบันเจ้าซอยโตมันลอยอกมองใจอาระพะเกิดอยากอันเกิดอยากใดอันใดบ่สมใจไปห้อยตัวเป็นในสิบขติดดาวในร้อยตกใจบ่น้อยและนาง ทุกยามเมื่อเฮากำเนิดเกิดมาแม่ปะต้องขดลองงองเหมือนลิงนั่งเตึกอิงในท้องแม่ตกเรือแลนำนา แตกสาขาเป็นหาตีนมือกว่าเป็นหัวเป็นตนตัวอายตนะอินทรีย์มีตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่อาศัยต้องแม่ดินปะแผ่ไปมาจนถึงเวลาสิบเดือนมาหอดก็เกิดคลอดออกมา แสนทุกเวทนาลำบากแม่ก็ยุ่งยากหัวใจกินอันใดก็อดก็กันกลัวโรคนั้นจำไว้ พอละไรเตรียมทุกจะลุกนั่งนอนเจ้าแม่ก็เยาก็ยางกลัวเปิงปังเจจวนสีอ่อนอ่อนเนี่ยอ่อนแม่ก็ก่อนเบามือจะยกถือหอบปุ่มกลัวเนี่ยอุ่นเจ็บแขนพอยังแขนแต่เล็กแต่น้อยลูกก็ใหญ่ขึ้นมา ทุกส่งศึกษาวิชาความหู้เต้าที่โอจีมาคนเฮานี่นาตุกมาแต่น้อยไผ่บอกค่อยพิจารณาอัตนาวาขันธะตังหาลงยึดไผ่ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเขาเป็นเฮา วันคืนหลงลับเหี่ยวแห้งอับเศร้าผิวพรรณบ่เราสวยงามโสภิตซ้ำบ่มีนิมิตเครื่องหมายว่าจะเป็นจะตายให้ดีวันเดือนปีเวลานาทีก็หู้บ่ได้ พระสารีบุตรตัวราตัดบอกไว้แก่นางวิสาขาเป็นภาษาบาลีว่าอานิมิต
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปัสสโมสุโข อานิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปัสสโมสุโข
วางทอดผ้าไตรบังสุกุล
อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติ
ดับไปเมื่ออันอุปมาปนั้นสันใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็อุปไมยดังอัน ชีวิตยืนนาสันนากรรมภัยกรรมมันบุญบุปะอากรรมปางหลังก่อนกีคนเฮาเดี๋ยวนี้ตายล่วงบุญกรรมจิตลงลำวิญญาณสะดุ้งตายลดจนพุ่งมรณะตามหนทางมากาหยันกวางมีกะก้างตุงแดงสายลมเป็นเจ้าแม่บ่ดันได้เท่าแก่ก็มาตายไปทุกใจอะไรมองหอย ละลูกน้อยเป็นบ่าวเป็นสาวให้โกกาวเจ้าเจ้าทุกด่านดาวเมืองไทยอายุไขมินน้อยตกไปร้อยประการคนโบราณว่าตุกร้อยแปดตุกตากแดดทำผลตุกอำจนเป็นนี้เป็นคาตุกจนกว่าตายไป นั่นแต่แลนารูปร่างกายากันตาเฮานี้บ่เป็นที่มันขันปีเดือนวันตายไปเจ้าน้อยผิวพรรณเกียงมาม้อยก็มาเป็นปานดำแดง เกี่ยวบันแข็งแรงก็มาลดหล่อนตาก็มาหมอนมัวฟางหูเดือนล้างบ่ได้ยินทีผมดำมิดมีก็มาเป็นสีขาวตาพอยาวก็มากลายเป็นสั้นย่างสามขาตาสองชั้นโดยมา ในกายาเนื้อหนังมังสังเป็นหมุตังโสโครกเป็นที่เกิดโลกโลกาเป็นสุขาของเน่าอาหารไม่เก่ารวมกันรูปร่างผิวพรรณไปนอกขาวเหมือนไข่ปลอกยองใหญ่ เนื้อเนื้อใส่ปองแก้วประดับแก้วเพชรนินจินดาเอาน้ำหอมมาตา
ตตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชนะปัจจโยมรรคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโย ปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโยสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะตันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีเดตานิจัง ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง สาธุ